Work it harder, make it better, do it faster, makes us stronger more than ever. Hour after hour, work is never over. Work it harder, make it better, do it faster, makes us stronger more than ever. Hour after hour, work is never over.
สวัสดีครับกับผมนะครับแคทเกมเมอร์นะครับก็ผมเล่นเกมอะไรนี่แหละเออของ Steam อย่างไรนะครับอ่า คนนี้นะก็อืม ทำอะไรอ่ะอันนี้ผมจะเล่นตัวใหม่เลยนะครับผมจะ อ่าเอามาเลยนะกดนี้ไปนะครับ นะครับเนี่ย เนี่ยเข้ามาถึงนะครับ เราก็จะได้ แต่งตัวของตัวละครนะครับมามาแต่งตัวแบบใหม่กันนะ อืม โอ้ยยังไม่ผู้หญิง ต้องเป็น ตัวที่ นี่ไปเด้อ นี่เท ปุ๊บปุ๊บ นี่โห ตรงนี้นี่มัน <laughs> กังดำนะ นี่ อะไรเนี่ยครับ ไม่ ไม่เลือกอะไรแบบ เพราะมันได้เอาเตี้ยๆไปนะเตี้ยสุดแล้ว เตี้ยไปนะได้แล้วครับนี่ยิ้มแฉ่ง ปุ๊บอันนี้คือตัวนะครับ โอ้นี่อาเบกแรง นะครับเกี่ยวไปแล้วก็เน็ก ชื่อนะเป็น ชื่ออะไรดีวะ เกม ซา เกม เนี่ยเกมซา ใช้ได้ด้วย เอา เอา โหลดนิ่ง โอ้ รอ ไม่กี่เปอร์เซ็นต์ โหลดดิ้งโห เจ็ดแปด แปดเก้าสิบ เรากันเลยนะครับ สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า มันอาจจะโหลดนิ่งเร็วสักหน่อยนะครับ อืม ไปแล้ว เงียบ น้ำก็ โอ้นี่พิมพ์ นี่ไม่ใช่เกม นี่พิมพ์คือนะไม่ใช่เกมเลยนะจ้างมาเถอะ เกมมันต้อง G A E อันนี้ G M A E เดินนะสามารถ W A E H A D ได้แล้วก็ใช้เมาส์คลิกและลากนะแล้วก็ ตรงนี้นะ สามารถคลิกขวาเมาส์ กดเซตนะเขาจะใช้เซตนะ ขอได้ครับอืม แล้วก็เซตนี่ แล้วก็ กดกลางแล้วก็เดือ ก็ไม่ช่วยอะไรได้นะก็คอนเตอร์ เยลลี่กันนะ จะใช้ตัวเก่าเล่นนะ อันนี้ผมต้องเป็นพาร์ทเลยนะ ผมจะเล่นตัวนี้เวลาที่ผมจะแคสนะ ผมจะเล่นตัวเก่าใหม่ด้วยแต่ผมจะไม่แคสตัวเก่านะ แคสตัวใหม่เองนะครับ นี่หนึ่งเลือดหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่เลยนะ อุ้ย เลือดยังไม่ลด อันนี้ก็ฟันนะ สามารถเปลี่ยนเป็นฟืนได้นะไหนน่าจะ โอ้ยวิววิววิวนะ แต่ตรงนู้นมันไม่ได้สอนอะไรนะ โอ้ย ตัวลังกา กิงกา เฮียว่ากิงกา มึงเฮียว่ากิงกา เยลลี่มึงจะทำไมเอ้ย อันนี้ชื่อไม่ใช่ชื่อเกมนะ เราต้องยิงไกลๆนะตอนนี้นะอืม มันจะระเบิดนะแล้วก็ มันจะระเบิดใส่เราแล้วก็เจ็บนะ เรากำลังเดินนะ แล้วก็ไปเจอกับไอ้แดงนี่นะ ก็จะไปคุยกับมันนั่นเองนะ แล้วก็จะเดินไป แล้วก็ปึ๊ก เปิดประตูให้นายนะ แล้วก็เดินไปเลยนะโอ้โหสวยเหลือเกิน โอ้ เอาลืมลืม นี่ชื่อมันชื่อว่าโลโต้กันกับโลโต้สวอนนี่นะ มันจะตีไปทำเพื่ออะไรนะ นี่ก็ มีการกดชิปนะแล้วก็ปุ๊บอืมมันจะพุ่งมาทำไมนะ เฮ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ย ลาลาลา อ้าว ก็น้ำก็ผ่านด่านแล้วนะครับ Level complete กระโหลก บอกแล้วไม่มี นะ เราก็จะไปแคมป์ของเราเลยนะจะไป แคมป์ตั้งกลางคืนนะ อืม นะครับอืมก็เกมนี้ก็หนุกใช้ได้นะ ขั้นกับเพื่อนก็ยิ่งหนุกกว่าเดิมเลยนะครับนะอันนี้คือ part แรกนะครับ นะถ้าผมเบื่อนะผมจะเล่นเกมอื่นบ้างนะครับ อันนี้โอ้โหโหลดดิ้งโคตรเร็วเลยนะครับ ปุ๊บ มาแล้วเนี่ยมันจะเป็น เอ้าทำไมมันตามเราวะเอ้า เอ้ามันบ้าไหมเว้ย ต้องเถอะไป เอ้าอะไร อ๋อดีนะนานแล้วไม่ค่อยได้เล่น อันนี้ ไม่ใช่เฮียนี่ใช่ปุ๊บ กดกดฟันฮัลโหลทำฮัลโหล มิกัน สวิกบาร์ก็สวิกบาร์ไปนะครับ ปุ๊บอ่าแล้วมันก็ขึ้นอะไรไม่รู้นะครับ มันก็จะให้ mission นะครับ อ่ามันนี่นะเป็นเหล็กอันนี้เป็น dog นี่นะเป็นหมาเหมือน dog มันมาเลยนะ อันนี้มันไม่ใช่ชื่อเกมนั่นแหละเออ พิมพ์เร็วนะ พิมพ์เป็นอะไรไม่รู้ loading นะผมพิมพ์เร็วเกินเลยไม่ใช่ เกมนะมันเขียนว่า G A M E นะผมเขียนว่า G M E E แล้วนะ ไคออน มาสกายหลายคนมากครับ มาแล้ว ถ้าจบจบสอง mission ผมก็จะ เลิกถ่ายคลิปนี้ครับ แล้วก็ค่อยพรุ่งนี้นะนี่คือ มันค่ำแล้วตอนที่ เก้านะ ที่เก้าครึ่งนะ อืม พอดีผมคุยกับพี่เขาว่า เล่นเกมกับผมมา ผม พอได้จบก่อนอ่ะผมก็จะเป็น หนังหนังธิดาพญาโยมกับผมถุย ธิดาพญาโยมนะ รอรอ loading กันนานเลยนะ ผมว่าผมจะเลิกถ่ายคลิปกับไอ้ loading เนี่ยเออ ไม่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 มุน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  นะ โอ้จะจะถึงร้อยแล้วเร็วเร็วเร็ว มาแล้วนะครับ ก็เอาใครมาปาร์ตี้ด้วยเว้ย ว่าเถอะตึ๊กตึ๊กตึ๊ก เฮ้ยทำภารกิจมึงมาต่อปาร์ตี้วาตู้กับอะไรกับกู เฮ้ย เดินเดิน มันมาขอว่า อ๋อ อ๋อหยุดปุ๊บ แล้ว ตึ๊กตึ๊ก เออช่วยโยนเดินดิ ปุ๊บถึงเอ้า นี่ใครเนี่ย มึงมาเสือกอะไรกู เอ้าฮอนฮอนมาร่วมปาร์ตี้กับได้ยังไงเนี่ยครับ มันปาร์ตี้ได้ไงอะครับมันปาร์ตี้ได้ไงอะครับ งงเลย เฮ้ยเฮ้ยฟันมั่วเฮ้ยตัว นี่มันคือตัวอะไร เฮ้ยระเบิดอุ้ย เฮ้ยฟันฟันเฮ้ยเนี่ยลาซูก้านี่ ปึ๊บปึ๊บ อ้า ความสนิทไหมอ่ะ เอ้ามึงอะไรเนี่ย โอ้ยมาต่อเสือก เยสัสโอ้โหกูจะทำกูจะเล่นคนเดียวมึงมาเสือกอะไรกับกู มันเปิดไม่ได้กว่าแล้ว กูจัดการเองจ้า เวนยังไง เวนยังไง เออเอาได้ละ นั่นไหนคุณจู มันใครอ่ะ เฮ้ยอย่ากาอย่ากาอย่ากาใช้อุ่นเฮ้ย
เราแค่เราออกมาตามหาอยู่
มึงแล้วกูดิ กูยิงตัวของนู้นเออกูเท่กว่าไหม มึงเล่าเรื่องแบบกูชัดๆแล้วกูยิงดิแล้วกูยิงดิมันเรามึงดิ เอาดิกูยิงมันก็มึงดิเอาดิ หืมมาช่วยโยกับใครเนี่ย มาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยสามคนนะเฮ้ย จะเขียนอะไรนักหนา หลานกูรู้เลย มึงโยนกำลังไว้นู่น มึงโยนไปเลย ก็เสร็จตรงนี้เอง นี่ก็ตัวอะไรโอ้ยกิ่งกาสลิดปิด เฮ้ยเฮ้ยกูนำเนี่ย กูเป็นหัวหน้าที่ดี กูไม่ใช่เป็นหัวหน้าแต่กูเป็นตั้งตัวเองเป็นหัวหน้า แต่แล้วพวกมึง กูเดินตามกับเพื่อน กูเอาแล้วกันโอ้โห อีเสืออะไรกูเออเออ มาแล้วก็จะ เสือพวกเขานะอืม อืม โหแต่เล่นคนเดียวแต่แม่งมา เล่นคนเดียวไม่ได้แล้วค่ะ ตุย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 ยิงยิงยิง เฮ้ย จะเสืออะไรกับกูนักหนา เออ ตายเลย กูดิกูเป็น assassin ดิ มึงมาแล้วแล้วกูรีบ มึงไม่ได้อยากช้านะเฮ้ย โอ้ อืม อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยทำไมมันพองเนี่ยอุ้ย ทำไมมันพองพวกเจ้าบ้าสุดข้ากำลังทำผลงานของข้าอยู่นี่ผมปะมัวนะเจ้านี่นิสัยไม่ดีเจ้าช่วยควายเลี้ยวไอ้เชือน เจ้าน่ะมันเกิดมาทำไม ก็จะเอาหุ่นยนต์ใส่มึง เดี๋ยวนะหุ่นยนต์ หุ่นยนต์นะหุ่นยนต์ เอาฟันเฮ้ย ไม่ตกอีกแล้ว ลาลาลา ขอไอ้เหี้ยนี่เลยอ่ะ แล้วกูดิแล้วกูดิกูมันกูมัน แล้วกู กูดิแล้วกูดิ แล้วกูดิแล้วกูดิ ก็เลยกูไม่โดนจริงก็ดิ ก็ดิกูบายเลยกูสบายเลย ก็จะเลือด เรียนให้กู เฮ้ยอาจารย์โอ้ยมึงมึงมาอ่อนทำร้ายกู กูจะตายสัตว์อย่ามึงรู้ รู้เลย ไอ้ไอ้ จับถือมึงไม่ได้ไปแล้วบาย บายบาย ไปละ เก็บตังค์ ขึ้นบ้านก่อนละไม่เอา มันจะไม่ขึ้นเหรอ มันจะไม่ขึ้นเหรอฮะ เร็วเร็ว อืม นะเล่คลัมเพล แล้วก็ได้กันเป็นทั้งหมดนี่เลยนะผมได้เจ็ดสิบแปดแล้วก็คนอื่นอีก ไม่ได้บุกอะไรเลย อ่าแล้วก็ ลาคลิปนี้ก่อน นะนะครับก็ อืม อืม แล้ว อืม ถึงหนึ่งนาทีไหมวะ ผลผมว่าผลตั้งนานละ ผมจะบ้าไปแล้วนะ ยี่สิบหกยี่สิบแปดโอ้โหโคตร กระตุกเลยมันวาร์ปไปเลยนะ เล่นเล่นเกมซูเปอร์บ็อกคือว่า ไม่เปิดอ่ะเออ เฟรมเนี่ยตุก เกมซูเปอร์บ็อกอ่ะโอ้โห ขนาดขนาดเนี่ยอะไรเนี่ย เฮ้ยฮัน กูได้ชุดมึงเอาชุดกูมา เอาชุดกูมากูจะใส่ชุด อะไรกูจะใส่ชุด แต่ว่ามึงใส่ไม่ได้นะ เฮ้ยนี่ของดีนะเฮ้ย บอกแล้วมึงไม่ใส่นะ มันแตกต่างยังไงของมึง เออกูจะใส่ไหมกูใส่ละ นี่นี่จุดอะไรเนี่ย นี่คือตัวอะไร คือตัวอะไรโอ้โหกูเท่มากเลย นี่อะไรเนี่ย ไม่รู้ ผมว่าชุดชุดเก่าแรงกว่านะครับ ปึ๊บ แล้วก็ใช้ชุดเก่าไป นะครับก็ you you spin my head ไหลล่ะมันจะจะ spin กับผมไหม you spin my มึงมึง มองหน้ากูเหรอ จ้ะ hello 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 เอา hello เอา hello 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 what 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 เกม what what มันไปแล้ว what นะผมก็ไม่ค่อยเก่งอังกฤษนะก็ นะวันนี้นะครับก็ อือหือ มึงจะแอดกู มึงบ้าไหมกูเป็นคนไทยไม่ใช่เป็นคนอังกฤษ โอเค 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 โอเคกูไม่รู้กูเป็นคนอัง กูเป็นคนอังไทยเข้าใจกูกูเป็นคนอังไทยมึงเป็นคนอังกฤษ เข้าใจ นะครับ มันมันจะมันมัน มัน You spin my head around ให้ผมศึกษาให้ผมศึกษาอังกฤษให้ได้ก่อนเถอะครับ ผมรู้บางคำศัพท์นะเฮ้ย นี่ผมว่าผมไม่ได้เล่นแล้วนะครับ บอกบอกว่าจะมึงจะพิมพ์ชื่อตามกูเนี่ยนะ อย่าบอกนะเฮ้ย อย่าบอกนะเฮ้ยมึง ไอ้สัตว์โอ้โหไปละนะครับ มึงจะถามอะไรกูนักหน้า มันเฟซใช่ไหม มึงถามเฟซใช่ไหม นี่นี่มันคนไทยอะคนอังกฤษไหมวะ นะก็ ไม่รู้เหมือนกันก็ มัวมัวแต่วนกับท่อ มัวแต่วนกับท่อนะครับก็ วันนี้นะบ๊ายบายครับ แป๊บแป๊บแป๊บ นึกนึกถึงดราก้อนเนสแต่ผมไม่ได้เล่นนะ ชุดชุดเหมือนอะโอ้โห เท่เหลือเกิน ยากูขึ้นมาตรงนี้มีอะไรไว้ เนาะเดี๋ยวเราค่อยมาต่อตรงนี้นะครับ เพราะมันจะเชื่อม โยงกับตรงนี้มากเลยนะครับ ก็มึงจะทำเลย <laughs> มึง มึงจะตามอะไรกูนักนะ มึงไม่เคยเห็นคนดังอ่ะทุยคนดังผีอะไร มึงไม่เคยเห็นคนที่ไม่ดังมั่งอ่ะ คนที่เล่นกามากอ่ะเออมือไม่มือไม่ค่อยเห็นอ่ะ ดังคือว่า ดังคือว่าไม่ไม่ค่อยมีใครดูเลย No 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 อืม กูจะตายห่ากับมึงนี่แหละ มึงจะ let's go let's go อะไรนักหนา ให้มันหมดตอนแรกมันหมด Hello Hello what โอเค Let's go to that มึงจะ กูบายกูบาย บาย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 เลย ลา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  นะครับก็วันนี้นะครับก็วันนี้ ลาไปก่อนนะครับ นะอย่าลืม subscribe ด้วยนะ นะผมจะทำ part หน้าอีกนะนี่คือ part แรก นะครับบ๊ายบายครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายมึงมึงเสืออะไรกูนักหนา มึงเสืออะไรกูนักหนา บายเอาบายบายบาย มึงกูเป็นมึงเอาบาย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  เอา นะบายบายครับบ๊ายบาย บาย โอ้โหสุดยอดอ่ะ อย่างนี้สุดยอดบายบายครับ